สวัสดีค่ะ ช่องแม่เพรียว ชาแนลค่ะ มาดูบรรยากาศเช้าๆ ที่บ้านแม่เพรียว ชาแนลนะคะ บรรยากาศปลอดโปร่งค่ะท่านผู้ชม มื้อนี้เพราะว่าเมื่อคืนน่ะฝนตก ตกหนักเลยค่ะเมื่อคืนนี้ ทั้งลมทั้งฝน ฝนมาจากนครพนมค่ะ ลม ลม ลมพลึก ท่านผู้ชม โอ้ย ตกเกือบชั่วโมง 2 ชั่วโมงค่ะ เฉพาะลมอย่างเดียวในชั่วโมง 2 ชั่วโมง ฟ้าฮ้องบึมบั่มบึมบั่มเป็นตาย้านขนาดเมื่อคืนนี้ นี่นะคะ เช้านี้ที่อำเภอกุสุมาลย์ค่ะ เป็นที่บ้านแม่เพรียว ชาแนลเองนะคะ ในชุ่มฉ่ำนะคะ นะคะท่านผู้ชม หญ้าปลูกใหม่ ถืกฝนเมื่อคืนละงามค่ะ หว่างอาทิตย์ 2 อาทิตย์ตะกี้หั้น ตั้งแต่สงกรานต์หั้นเหี่ยวเฉาเลยท่านผู้ชมเอ้ย งามแหละเนี่ย แปลงใหญ่ค่ะ แปลงนี้นะ ยาวมาถึงนี่นะท่านผู้ชม อดใจบ่อยากเปิดน้ำปั๊มน้ำ เพราะว่าไฟฟ้าแพง ก็บอกพ่อเฒ่าว่าอดเอาพ่อเฒ่า เดี๋ยวมันก็ตกละ ตกอีหลีค่ะเมื่อคืนนี้ ก็เลย หญ้าก็มีแฮงในหญ้าที่ปลูกเบิ่งดินแตกนี่กะ ดินแตกนี่ก็ยังแตกอยู่ท่านผู้ชมนี่ ขนาดฝนตกหนักเลยเมื่อคืนนี่ ยังแตกอยู่เลยดินก็เลย ตอนนี้ก็พ่อเฒ่าเพิ่นตัดไปค่ะ กำลังขึ้นเขียวขจีเลยค่ะท่านผู้ชม ตัดเอ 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 ตอแรก แปลงนี้ก็ยาวถึงพุ้นแหละผู้ชม ต้นหมากกระบกพุ้นแหละนะ ต้นหมากกระบก ต้นมะข้อพุ้นแหละ แปลงนี้ แปลงนี้ แปลงใหม่ เขียวขจีเลยค่ะ ขนาดตกเมื่อคืนว่าตกหนักนะคะท่านผู้ชม เบิ่งอีรอยดินแตกนะคะ จักแห้งหนักบ่หนักหรือเบิ่งรอยดินแตกเอาค่ะ จักแล้งหนักบ่หนัก ขนาดฝนตกหนักเมื่อคืนรอยดินแตกก็ยังมีอยู่ค่ะท่านผู้ชม แห้งแล้งขนาดเลยปีนี้ ตั้งแต่สงกรานต์ฝนบ่ตกเลยค่ะ อีโตนขนาดหญ้าแปลงนี่หั่น หญ้าเพิ่งปลูกได้เดือนหนึ่ง เดือนหนึ่งเนี่ยแหละค่ะ เดือน 2 เดือนบ่ สิรอดบ่ บ่รอด เมื่อวานแม่เพียวก็ลงมาเบิ่ง โอ้ย สิรอดบ่ บ่รอด หญ้านี่คือเป็นแนวนี้วะ ผลสุดท้ายเมื่อคืนนี้ ฟ้าเพิ่นก็เห็นใจ เพิ่นก็ตกลงมาให้ค่ะ ขอบคุณฟ้าจริงๆ ค่ะ ลมแฮงโพดเมื่อคืนท่านผู้ชม หญ้าในล้มจนหมด สภาพหญ้าในของแม่เพียวชาแนลนะคะเนี่ย ล้มจนหมดเลยค่ะ ลมแฮง ลมแฮงเมื่อคืน มะม่วงอีตกเกลื่อนกลาดแล้วค่ะท่านผู้ชม มึง ตกเกลื่อนกลาดเลยค่ะ ลมแฮงโพดโพ ไอ้แพงโกลาเพิ่นถืกน้ำฝนเมื่อคืนค่ะท่านผู้ชม งามขนาดเลย เขียวปึ๊ดเลย เขียวแบบจน โอ้ยค่ะ เพิ่นถืกน้ำฝนเมื่อคืนนี้ค่ะท่านผู้ชม งามขนาดเนี้ย หญ้าอ่อนๆ ค่ะ เขียวปึ๊ดเลย ถืกฝนแฮงงาม ขอจบคลิปสั้นๆ แค่นี้นะคะ ที่บ้านแม่เพียวชาแนลค่ะ ผิดถูกยังไง อย่าว่ากันนะคะ ช่องใหม่หัดทำค่ะ ฝากกดติดตามแม่เพียวชาแนลด้วยนะคะ บรรยากาศเช้าๆ ที่บ้านแม่เพียวชาแนลค่ะ บรรยากาศดีๆ ค่ะเช้านี้ เมื่อคืนฝนตกค่ะ ท่านผู้ชม สวัสดีค่ะ